สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Football Gaming TM สิบหก ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลไทยลีก สอง คุณผู้ชมครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ครับ นัดนี้พาคุณผู้ชมมาที่สนามชลบุรีไดกินสเตเดียมนะครับในการแข่งขันจริงนะครับ นัดนี้จะแข่งในวันที่สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทย คุณผู้ชมติดตามรับชมในการแข่งขันจริงให้ถูกลิขสิทธิ์ในทุกแพลตฟอร์มนะครับ ส่วนการจำลองการแข่งขันในนัดนี้ครับผ่านตัวเกม Pro Evolution Soccer สองพันยี่สิบเอ็ด และทาง Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกรับหน้าที่ฝึกภาคบรรยายและตั้งใจส่งมอบความสุขให้คุณผู้ชมครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะคุณผู้ชมครับ นัดนี้ชลบุรีมากับความมั่นใจพร้อมเปิดบ้านดวลกับทางโปลิศเทโรคุณผู้ชมครับ เอาเจ้าบ้านตัวนี้ระบบ สี่ สี่ สอง ครับนำทัพโดยอดิศักดิ์ไกรสอนครับมีคู่แดนกลางฟอร์มฮอตอย่างชวัฒน์วีรชาติและทางชนรงค์ผมสีแก้วที่พร้อมจะท้าดวลกับทางฝั่งทีมเยือนโปลิศเทโรคุณผู้ชมครับระบบ สี่ สาม สาม ตรงนี้ครับนำทัพโดยสงครามสมุทรนะครับแล้วมีอภิเดชรวมทั้งสิทธิโชคที่เป็นหัวใจแดนกลางครับพร้อมจะบุกจะลุยจะสู้กันในวันนี้ กำลังใจสุดสำคัญเลยคุณผู้ชมครับเพียงแค่คุณผู้ชมครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดความสนุกความมันที่นี่ครับ Football Gaming TM สิบหก Pro Football คือความสนุกตรงนี้เกมเริ่มคุณผู้ชมครับ ชลบุรีครับมาในชุดสีน้ำเงินสลับกับสีฟ้านะครับบุกจากซ้ายมาขวานะครับส่วนทางทีมเยือนโปลิศ เทโรตัวนี้บุกจากขวามาซ้ายเป็นฝ่ายครอบครองบอลในตอนนี้ครับ โอ้โหมาในชุดสีแดงขาวเอาสุดมันกันที่ Football Gaming TM สิบหก Pro Football คือความสนุกครับวันนี้เล่นกันท่ามกลางหิมะตกกันไปเลยคุณผู้ชมโอ้โหเอา สำหรับการแข่งขันเพื่อความบันเทิงครับคุณผู้ชมสวัสดิ์วิรชาติครับย้อนมาที่ควอนไดฮี วางยาวมาโอ้โหแล้วเดแลเกี่ยวได้สวยครับแปะมาจังหวะเดียวให้ออตาร่าบอลตักมาอดิศักดิ์ไกรสอน ย้อนมาใหม่ครับคืนมาตรงนี้อดิศักดิ์โอ้โหจะลอยตัวมามงครับ ชลบุรีตอนนี้ โอ้ผลงานพวกเขาทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของตารางจนได้คุณผู้ชมครับ ยี่สิบแปดนัดมีห้าสิบสี่แต้มแซงทั้งแพร่และอยุธยาโอ้โหแซงจนได้ครับพยายามอยู่พักใหญ่เลยครับ กับเป้าหมายที่ต้องเลื่อนชั้น โอ้โหภายในหนึ่งฤดูกาลครับกลับเข้าสู่เวทีไทยลีกหนึ่งคุณผู้ชมครับ โอ้แต่วันนี้เดี๋ยวดูครับโปลิศเทโรให้คำตอบครับบอลพลิกมาจ่ายตัวนี้เอาบอลกระชอกครับกระชอกมาแล้วเอาเลยครับเอาวัดออกขวามาให้สรายุทธสรายุทธให้มาตรงกลางอ้าวแล้วมีกดขวาโอ้โหดูครับ โอโปลิศเทโรมาไม่ธรรมดาเลยครับดูจังหวะที่ ย้อนมาครับหาช่องหาเหลี่ยมได้สุดท้าย โอ้เอาชนะตัวประกบแล้วซัดตรงนี้ต้องรีบยิงครับโอ้โห ทางซาโน่ ส่วนทางโปลิศเทโรคุณผู้ชมครับพวกเขาอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางครับยี่สิบแปดนัด เก็บไปได้สามสิบสามแต้มคุณผู้ชมครับเทียบเท่ากับทางเชียงใหม่ยูไนเต็ดเอาแต่ตรงนี้บอลที่โอ้โหลึกและยาวเกินไปครับ จังหวะเตะมุมของทาง ชลบุรีครับวันเดอร์หลุย เปิดบอลโด่งเข้ามาตรงนี้สกัดอดิศักดิ์ไกรสอนโอ้โหมีซับติดบล็อกครับแล้วชันมงคลย้อนมาใหม่ครับชวัฒน์วีรชาติชวัฒน์ให้มาที่อัมดูอัลตาร่าครับวันเดอร์หลุยกลับมาที่อดิศักดิ์อ้าวตรงนี้บอลลั่นครับ มูซาซาโนะฝากมาข้างหน้าที่เอวาด จะจ่ายแต่ โอ้คอนไดฮีครับดักได้แล้วบอลยาวยาวตรงนี้แอนเดอร์สันโดนกดดันโดยเดอแลครับแต่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าตรงนี้ทำได้สวยครับสิทธิโชค เปลี่ยนแกนมาในพื้นที่ว่างครับ กูดักโบ ดีดมาอภิเดช เล่นกับกูดักโบครับ สิบ เก้า ยี่สิบนาทีผ่านตรงนี้สงครามสมุทรให้มาอาวาด ชลบุรีต้องระวังนะครับโอ้วันนี้มาดีเหลือเกินครับโปลิศเทโรกดตรงนี้โอ้โหบอลเหมือนจะฉลับครับ อ่านพวินคาตุนยังอ่านจังหวะแล้วเซฟไว้ได้ดีอยู่ครับ ชลบุรีขึ้นเกมของตัวเองขึ้นมาครับโยนยาวๆขึ้นมาแต่ลึกไปถึงสัมพันธ์เกษีครับ อ่าสุดท้ายบอลกลับมาเป็นการครอบครองบอลของทางโปลิศเทโร โอซาซาโน่ครับให้มา สัมพันธ์ย้อนคืนมาครับ สงครามสมุทร กลางมีพื้นที่ครับอภิเดชให้มาปูดักโปกดซ้ายวูตีบล็อกแล้วชลบุรีครับ เอาบอลคืนมาได้ครับอัมโรตาร่าตั้งเกมสวนได้ไหมครับความเร็วมีตรงนี้ที่ชานารงค์ คืนมาออตาร่าดูครับชิงหนึ่งสองแล้วปาดเร็วตัวนี้ ไม่ทันเลยครับเดือแลครับบอลออกหลังเป็นลูกตั้งเตะของทาง โปลิศเทโรครับ ผลงานห้านัดล่าสุดของทางโปลิศเทโรเนี่ยใช้ได้เลยนะคุณผู้ชมครับแพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับเสมอหนึ่งนัดแล้วก็ชนะสามครับโดยนัดล่าสุดพวกเขาก็เพิ่งเปิดบ้านนะครับเสมอกับทางมหาสารคามไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ อืมเอาเดี๋ยวดูกันครับว่า รูปแบบการเล่นตรงนี้มาดวลกับชลบุรีที่กำลังมั่นใจครับจะเป็นอย่างไรครับสัมพันธ์เกษีเติมซ้ายขึ้นมา บอลที่ดักตรงนี้ได้สลัดยังไม่หลุดครับสงครามสมุทร กลับมาใหม่มีปั๊มแล้วอัมโรตาร่าให้มาเดแล ปอนบอลมาถึงวันเดอร์หลุยครับยัดมาดิศักดิ์ไกลสอนกลับมาตรงนี้เดแล ตบบอลกลับมาชานารงค์แต่จ่ายตรงนี้สัมพันธ์เกษีดักได้แล้วเป็นเกมสวนครับอภิเดช อภิเดชตักบอลข้ามลึกไปครับเข้ามือทางนพคุณขัดตุ่นครับ ส่วนทางชลบุรีคุณผู้ชมครับห้านัดล่าสุดพวกเขาชนะรวดเลยครับแล้วนัดล่าสุดก็เพิ่งไปเยือนเอาชนะตราดได้สองต่อหนึ่งคุณผู้ชมครับ โอ้โหดูฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินครับที่มาของการพลิกแซงเป็นอันดับหนึ่งของตารางในตอนนี้วันเดอร์ลุยกดตรงนี้นี่ครับโอ้โห หนึ่งศูนย์เลยครับ ความมั่นใจมาต่อเนื่องจริงๆครับสำหรับทางชลบุรีครับแล้วเป็นวันเดอร์ลุยครับ โอ้ซัดในนาทีที่ โอ้เหมาะสมและชลบุรีต้องการเลยครับโอ้โหกำลังจะเข้าสู่ช่วงท้ายครึ่งแรกครับปลดล็อกประตูแรกจนได้ครับชลบุรี โอ้โห ดูครับมีแทบจะเป็นโอกาส บุกที่อุ่นน้อยครั้งนะครับในนัดนี้แต่เนี่ยครับความเฉียบคมครับวัดกันที่ประตูจริงๆครับแล้วเป็น หนึ่งศูนย์ ที่ชลบุรี อ้าวแล้วครับ อ้าวแล้วครับโอ้โหดูครับต้องการจะกลับไปเวทีไทยลีกครับ ไทยลีกหนึ่งตรงนี้ นี่ครับโอ้โหหนึ่งในนั้นมีวันเดอร์หลุยครับ ได้ลองส่องซ้ายแล้วขึ้นนำเลยครับ อภิเดชครับ ให้มาสัมพันธ์เกษี ตรงกลางมีขยับสูงข้ามสมุทรครับ แปะซ้ายมามุซาซาโนดวลกับธนาเศรษฐ์ธนาเศรษฐ์ ไปเอาบอลคืนมาได้ครับชวัตครับเล่นกับควานเดฮี วันเดหลุย ฉัตรมงคลครับ บอลจูดแล้วหมุนจอนมาวันเดหลุยครับซ้ายของฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ บอลฝากกลางครับอัมโรตาร่าเล่นกับชานารงค์ โดนโอ้โหไล่บีไม่ยอมให้ส่องไกลครับธนาเศรษฐ์กลับมาได้แล้วอ้าวไม่มีคนซัดโอ้โหแล้วอย่างนี้บอลยังอยู่ที่ธนาเศรษฐ์ไม่ออกครับ แล้วไม่ทดเวลาผู้ตัดสินยังปล่อยให้เป็นลูกได้เปรียบตรงนี้โยนเข้ามาโอ้โหดิสักไกรสอนเกือบไปแล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครึ่งแรกไปก่อนเลยครับ โอ้เกือบได้ประตูที่สองครับชลบุรีแต่ยังแค่หนึ่งศูนย์ครับโอ้เดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนทางครึ่งเวลาหลังครับตรงนี้ชลบุรีหนึ่งทางโปลิศเทโรศูนย์ครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลเพื่อความบันเทิงครับ เอาละครับคุณผู้ชมยังเป็น หนึ่งศูนย์ ที่ชลบุรีครับ ได้ มาขึ้นนำทางโปลิศเทโรไปเดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนโอ้โหเปิดเกมมา โอ้ตรงการประตูตีเสมอครับโปลิศเทโรนี่ก็อยู่ในช่วงที่ผลงานดีนะครับ แล้วชลบุรีจะประมาทไม่ได้ครับดูการขึ้นเกมแล้วจิ้มตรงนี้มาครับหาจังหวะซัดจนได้โอ้โหนี่ก็ได้ลุ้นเหมือนกันครับ เออไม่ตรงกรอบก็จริงครับแต่บอลพุ่งแบบ <laughs> ประมาทไม่ได้เลยครับ บอลซัดยาวเข้ามาครับธนาเศรษฐ์สุจริต บอลไหลซ้ายครับมันได้หลุย บอลตักโด่งเข้ามารณชัยรังสิโยโอ้โหนี่ลงมาแทนทางเดแลนะครับ โอ้ดังนั้นหน้าคู่นี่ก็จะเป็นทางอดิศักดิ์ไกรสอนนี่ คู่กับทางรณชัยรังสิโยนี่อู่เป็น อู่หนึ่งในผู้เล่นกองหน้าระดับดีกรีทีมชาติไทยกันทั้งคู่นะครับ อ้าวใช้ ผู้เล่นมากประสบการณ์ลงมาช่วยแล้วครับบอลโยนเข้ามาตรงนี้นพคุณต้องชกทิ้งแล้ว บอลยังไม่พ้นขีดอันตรายครับโปลิศเทโรลุยต่อครับซ้ายที่มาตรงนี้ โอ้เน้นเกมรุกชัดเจนเลยครับครึ่งหลังชลบุรีต้องลงไปช่วยกันตั้งรับแล้วครับ มุซาซาโน ดีดมาเอาแล้วพลิกตรงนี้ได้แล้วกดตรงนี้หนึ่งเท่าเลยครับ โอ้โหดูครับโปลิศเทโรครึ่งหลัง อู้ดูมา บุกแหลกเลยครับแล้วกลายเป็นหนึ่งเท่าโอ้ทำให้พวกเขากลับเข้าสู่เกมทันทีเลยครับ โอ้ส่วนตรงนี้นพคุณขัดตุนต้องกระตุ้นแนวรับของตัวเองครับดูจังหวะที่ บอลที่มาตรงนี้ครับสลัดหลุดมาครับแล้วมูซาซาโน่ให้มาแล้วพลิกตรงนี้โอ้โหเหลี่ยมนี้เอาชนะ โอ้แนวรับชลบุรีได้แล้วซัดไปหนึ่งเท่าทันทีครับ ดูครับจังหวะที่ดีดมาครับแล้วเนี่ยครับโอ้โหแตะจังหวะเดียวหลุดเลยครับ หนึ่งเท่าครับทางโปลิศเทโรกลับเข้าสู่เกมเริ่มกันใหม่แล้วครับคุณผู้ชมครับ เดือดแบบนี้ มันแบบนี้ Subscribe เป็นกำลังใจให้ ช่องของเรานะครับ เอากำลังใจสุดสำคัญจากคุณผู้ชมเลย ลุยต่อครับอดิศักดิ์ไกรสอนจะแตะหลบตรงนี้มาบอลดีดออกมาครับโอซาซาโน ซ้ายที่สงข้ามสมุทรครับเต็มไปหมดก็ต้องย้อนใหม่ แอนเดอร์สันครับเลือกวางบอลยาวธนาเศรษฐ์ให้มาชนรงค์พรหมศรีแก้วกลับมา ตรงนี้ยัดมาถึงอดิศักดิ์ไกรสอน ให้มาวันเดอร์ลุยครับวันเดอร์ลุยมาเองเอาหลบหนึ่งถึงอดิศักดิ์แล้วกดตรงนี้โอ้โห ดูครับ บอลหลุดออกนอกกรอบไปครับ โอ้โอกาสทองของชลบุรีตรงนี้ยังไม่มาครับประตูขึ้นนำ โอ้โหดูครับจังหวะที่แต่หลบสวยครับแล้วฝากหมัดนี่ครับโอ้แต่โอ้แต่มีแนวรับของบริสโลเข้ามาทำลายจังหวะครับเลยทำให้จังหวะการซัดไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ อภิเดชครับให้มาโคราโป ขวาของสรายุทธ สรายุทธ โยนกลับหลังมาครับ บอลยัดมาสงครามสมุทรจัดลองกดซ้ายคอไดฮีปั๊มบอลไว้อู่แน่นหนาเลยครับแล้วกลายเป็นบอลบุก อดิศักดิ์ สายของชันมงคลครับ วันเดหลุย มาเอง โอ้แล้วตรงนี้ดูครับโปลิศเทโรนี่พอได้ประตูตีเสมอนี่ก็กลับไปตั้งรับในแดนของตัวเองแล้วครับ โกรักโปครับ มีโอกาสได้ทำเกมรุกฝั่งขวา ดวลกับฉัตรมงคล เอาตัวรอดได้ครับอภิเดช อภิเดชโดนปั๊มเลยครับราชตะหมอรักษาโอ้โหนี่ลงมาในครึ่งหลังนะครับมิดฟิลด์ตัวรับ อ้าว ชลบุรีย้อนกลับมาตั้งเกมตรง ขวาครับขวาของธนเศรษฐ์ วางบอลยาวดูโมงเช็ดตรงนี้สัมพันธ์มีวิ่งแข่งเอาตาร่ามาโอ้โหเอาแล้วเลือกศาสตร์ยาวไปก่อน ชลบุรีแถวสองได้แล้วครับบรรณลุยพื้นที่มีครับฝากมาที่ศักดิ์ไกรสอนคืนแล้วลุยกลับมารณชัยรังสิโยโดนสะกิดตรงนี้โอ้โหดูครับ ว่า เอาแล้วกลายเป็นเกมสวนอูเกมเปิดใส่กันครับชานารงมาช่วยดักบอลไว้ได้ครับ ในส่วนโปรแกรมนัดถัดไปคุณผู้ชมครับเดี๋ยวทางชลบุรีเนี่ยพวกเขาจะไปเยือนจันทบุรีนะครับห้าเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคุณผู้ชมเดี๋ยวดูจังหวะนี้ก่อนดูอดิศักดิ์ไกรสอนโอ้โห มามีโอกาสซัดอยู่หลายจังหวะเลยครับแต่ประตูยังไม่มาเท่านั้นเองครับ ดูจังหวะที่ธนาเศรษฐ์ครับเล่นมาขอตรงนี้ครับ จับหนึ่งจังหวะไม่มีตัวประกบกดเลยครับโอ้โหแต่บอลถากเสาออกไปครับ โอ้ส่วนโปรแกรมในนัดถัดไปของทางโปลิศเทโรคุณผู้ชมครับพวกเขาเนี่ยเดี๋ยวจะมีคิวในวันที่ห้าเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับโปลิศเทโรจะเปิดบ้านดวลกับทางตราด เอฟ ซี นะครับ อืมเอาเป็นกำลังใจให้ทุกทีมในไทยลีกสองเลยคุณผู้ชมครับ อภิเดช โดนสกิดแสะมาผู้ตัดสินมีเป่าครับเป่าหยุดเกมก่อนครับแล้วชี้ให้เป็นลูกตั้งเตะของทางโปลิศเทโรครับ อภิเดชครับเนี่ยครับบอลที่มีปั๊มแล้วราชตะวันนี้โอ้โหดูครับลงมาในครึ่งเวลาหลังนี้ก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ยอดเยี่ยมเลยครับตัดเกมได้หลายจังหวะเลยครับ บอลโยนยาวเข้ามานี่ครับจังหวะโหม่งสกัดวันเดลุยพักอกและตวัดมาตรงนี้ อ้าวบอล หยอดมาฝั่งขวาโกดักโป มีโยนมาแม่อดิศักดิ์ไกรสอนลงมาช่วยเกมรับด้วยครับ โอซาซาโน บอลโยนเข้ามาตรงนี้มีโคกโอ้โหดูครับได้ขึ้นโคกของวราวุธครับโอ้ยบอลไม่ห่างตัวนพคุณครับโอ้ยนี่ก็ มีโอกาสเหมือนกันครับแต่ยังเปลี่ยนเป็นประตูสู้พลิกแซงขึ้นนำไม่ได้ โอ้แล้วช่วงเวลาใกล้เคียงกันนี่โอ้ ชลบุรีนี่ต้องลุ้นอีกคู่หนึ่งด้วยนะครับอยุธยาที่จะต้องไป โอ้เยือนในส่วนเชียงใหม่ครับโอ้โหแต่ตรงนี้ โอ้กลายเป็นโปลิศเทโรมีจังหวะสวนเสียวๆเหมือนกันครับเนี่ยครับโอ้โดนสะกิดผ่านมาแล้วไหลยัดมาตรงนี้อาวอร์ดครับพลิกหนีคอนไดฮีแล้วดูครับกดตรงนี้โอ้โหมีปวนเหมือนกันครับแนวรับชลบุรี โอ้รอดการเสียประตูตรงนี้ยังอยู่ในเกมกันทั้งคู่นะครับสรายุทธย้อนมา ธีรพล จังหวะตัดกลับมาตรงนี้ แอนเดอร์สัน ฝากบอลยาวมาแล้วบอลย้อนหลังรัชตะให้มา รณชัยกลับมาชานรงค์พรหมศรีแก้ว อดิศักดิ์ไกรสอนดีดซ้ายวันเดอร์ลุยเอาเลยครับเข้ามาในกรอบ ไม่ถึงห้านาทีสุดท้ายของทดเวลาบาดเจ็บโดนตัดแล้วโอ้โหแล้วตรงนี้ชันมงคลยังได้อยู่บอมเข้าไปใหม่แอนเดอร์สันมงผิดเหลี่ยมครับโอ้โหแต่ดีที่สัมพันธ์เกษียังอยู่ตรงนั้นเอาแล้วตรงนี้บอลไปอุ้ยจ่ายไปแต่ก็สุดท้ายยังกระชอกไปเข้าทางสหวิทย์อยู่ครับ โอ้โหเกมเดือดเกมมันแบบนี้ เดี๋ยวถ้าจบแมตช์แล้ว แหมยังเสมอกันเนี่ยเดี๋ยวจัดจุดโทษส่วนพิเศษให้นะครับแต่ดูครับตรงนี้มีกู้ฮูฮู ดูครับ โอ้โห เกือบพลิกแซงได้ครับ ดูครับประวัติย้อนคืนมาแล้วดูครับยกตักตรงนี้แซง ซัดเหินข้ามคานครับ โอ้ยดูครับโอกาสมีทั้งคู่ครับนัดนี้ ทำประตูไม่ได้กันโอ้โหประตูที่สองของแต่ละฝั่งยังไม่มาครับ ยังแค่หนึ่งเท่าทดเวลาสองนาทีชลบุรีตรงนี้ไม่สนแล้วครับเดินหน้าเดินเครื่องต่อแล้วตักโด่งมาเอารณชัยโอ้โหเกือบได้ง้างเอ้าสกัดตรงนี้ยังไม่ขาดครับผู้ตัดสินยังให้เล่นต่อ ธนเศรษฐ์ ตักโด่งเข้ามาชกทิ้งออกมาครับแล้วสกัดทิ้งผู้ตัดสินยังให้เป็นบอลต่อเนื่องชลบุรีครับ มาย้อนหลังรัชตะให้สายมาฉันมงคล เอาเลยครับชลบุรีต้องเน้นเลยครับ ฉันมงคลเรืองธนโรจน์ ยังหาเพื่อนจ่ายอยู่ครับโอ้โหชนรงค์ไหลมาวันเดหลุย วันเดหลุย คลึงมา เอาตัวรอดได้ครับโยนตักเข้ามาตรงนี้เกี่ยวบอลได้แล้วสกัดทิ้งแถวสองสกัดแล้วอัดอีกทีนึงโอ้โหแล้วโอ้โหจบเกมครับไปโอ้โหเสมอแบบนี้โดนจุดโทษกันต่อครับส่วนพิเศษครับแข่งจริงนี่ถ้าเสมอกันจะแบ่งแต้มกันนะครับโอ้แต่เดือดเหลือเกินครับ เดือดเกินคุณผู้ชม โอ้โห เอาตัวนี้ส่วนพิเศษเพื่อแฟนคลับของช่องของเราเลยครับ จุดโทษมหาสนุกครับ คนแรกของชลบุรีนั่นคือวันเดหลุยครับ วันนี้ขอมาดวล ดวลกันหน่อยครับ กับผู้รักษาประตูของทางโปลิศเทโรอย่างซาวิชครับ มา คนแรกวันเดหลุยกดตรงนี้โอ้โหพุ่งถูกทางก็จริงครับ แต่น้ำหนักบอลมันดีพอที่จะ ให้เป็นประตูเบิกร่องขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ครับ คนต่อมาครับ มุซาซาโนะบทบาทในเกมวันนี้ทำได้ดีครับโอ้ จุดโทษก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันครับ หนึ่งเท่าครับ ชลบุรีครับ อัมดูตาร่า แปะซ้ายครับ นิ่มๆเลย สองหนึ่ง ของชลบุรีครับ เสมอได้ไหมกูรักโปขอลองกดเสมอได้ครับ สองประตูต่อสองครับ เทโลไล่มา อดิศักดิ์ไกรสอนครับ จุดโทษตัวนี้แปะฮู้ฮู้ติดเซฟ ติดเซฟครับอู้แล้วซาวิท เซฟได้ครับ แล้วอาวอร์ดซัดเพื่อได้เปรียบตรงนี้ติดเซฟเหมือนกัน โอ้โห อย่างกับฝาแฝดครับ เขียวสองแดงหนึ่งคุณผู้ชม โอ้โหสูสียันจุดโทษ เอาตัวนี้รณชัยรังสีโยครับ สามสอง วราวุธ ซัดเพื่อตีเสมอครับ สามต่อสามทำได้ครับ เทโล คนต่อมา ชานรงค์พรหมศรีแก้ว กดตรงนี้ โอ้โห เซฟไว้อยู่มือเลยครับ สหวิทย์ครับ แล้วสำคัญตรงนี้ครับ สำคัญตรงนี้ครับ เทโลถ้าซัดเข้าชนะทันทีโดยสิรวุฒิ แต่นพคุณขตุนจะ เลือกแบบไหน โอ้โห ดูครับ บนเหินข้ามคาน มันยังไม่จบคุณผู้ชม โอ้โห ยัง ยังไม่จบครับ แล้วมาตัวนี้ครับ ราชตะหมอรักษา เริ่มกันใหม่ เริ่มที่ราชตะ โอ้โหซัดไปติดเซฟครับ โอ้สาวิตวันนี้เซฟจุดโทษได้ดีจริงๆครับ โอ้โห ดูครับสาประตูของปริเซโลครับ แล้วกลับมาตรงนี้สิทธิโชคซัดเพื่อ ชนะแล้วชนะเลยครับ จำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงในนัดนี้ครับ เทโลสามารถเอาชนะในการดวลจุดโทษมหาสนุกตรงนี้ไปได้ครับ หากคุณผู้ชมชื่นชอบในแมตช์การจำลองการแข่งขันและการพากย์บรรยายมันๆแบบนี้ครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน และคุณจะผู้ชมจะไม่พลาดความสนุกความมันที่นี่กับ Football Gaming ทีมสิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ